สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ Kaikhan Banthung นะสิพาทุกๆคนมาถอนต้นกล้าขายเนาะค่ะ เป็นต้นกล้าข้าวเนาะแล้วก็มาเก็บผักในฮั้วในสวนเฮานี่ล่ะเฮ็ดกับข้าวกินอยู่นาเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นพืชผักหน่อไม้อิหยังจั่งซี้นะเฮาก็หากินตามวิถีของบ้านเฮาเนาะแล้วก็เฮาก็สิมาเพาะเมล็ดอินทผลัมด้วยนะ เพาะเมล็ดส้มโอเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้นะชีวิตอยู่นาเนาะนี่นะเฮามาถอนกล้าขายเนาะค่ะเนาะมัดละสิบบาทนะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะสำหรับต้นกล้าข้าวนะแล้วเฮาก็มาเก็บผักเก็บหยังเฮ็ดกับข้าวกินกันนี่ล่ะเนาะเพราะว่าเฮาก็ใช้ชีวิตอยู่นาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินนี่ล่ะซึ่งวันวันหนึ่งของเฮานั่นเนาะเฮาน่ะบ่ค่อยได้อยู่บ้านนะเฮาน่ะออกมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาซะมากกว่าเนาะค่ะเนาะนี่นะสำหรับการเฮ็ดนาของเฮาเนาะเฮ็ดโคกหนองนาเฮ็ดนานี่ล่ะประโยชน์ก็เพื่อความอยู่รอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องอย่างน้อยนะเฮาได้มีอยู่มีกินเนาะพืชผักธรรมชาตินี่เฮาก็หากินเองนี่ล่ะเพราะว่ามันขึ้นธรรมชาตินะเนี่ยมันขึ้นธรรมชาติเฮาก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังให้มันน่ะล่ะเฮ็ดค้างให้มันน่ะเนาะถึงเวลาเฮาก็มาเก็บกินเนาะค่ะเนาะหน้าฝนมานี่อยู่บ้านนาของเฮาน่ะส่วนใหญ่พืชผักน่ะก็สิบ่ค่อยได้ซื้อดอกเพราะว่ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติก็มีเนาะค่ะเยอะเลยแหละปลูกแหน่ก็มีเนาะแล้วแต่นะคันเฮาอยากกินหยังเฮาก็ปลูกเอาเนาะค่ะเนาะนี่นะพืชผักของเฮาเนาะเฮาก็เฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆของเฮานี่ล่ะนะแกงผักแกงหยังกินนี่ล่ะแกงผักรวมแกงหยังกินนี่ล่ะเฮาก็แกงใส่ไก่เนาะค่ะสำหรับกับข้าวของเฮาเนาะเฮาก็เฮ็ดสู่กันกินไปเนาะค่ะมัดละสิบบาทนะคะสำหรับการถอนต้นกล้าขายเนาะค่ะเนาะบ่พอขายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสั่งจองกันแบบว่าแบบว่าจองกันจนบ่มีกล้าขายน่ะแล้วเฮาก็สิมาเพาะเมล็ดพันธุ์ผักนำเนาะเนี่ยนะต้นกระสังนะเนี่ยต้นกระสังนี่เฮาก็สิเพาะเฮาก็สิเลี้ยงไว้คือกันเนาะค่ะเนาะสำหรับโคกหนองนาของเฮาน่ะก็ยังเหลืออยู่พืชผักหลายชนิดนะที่เฮายังบ่ทันได้ปลูกเนาะเฮามาเพาะต้นกล้าไว้ก่อนเนาะค่ะเนี่ยบางต้นเฮาก็ปลูกแล้วนะสำหรับต้นกระสังนะบางต้นน่ะ Kaikhan Banthung ก็ปลูกไปแล้วเนาะต้นใดที่มันอันนี้นี่เฮาก็มาเพาะเลี้ยงไว้ก่อนก็ได้เนาะเอาไว้ถ้าลงดินปีหน้าก็ว่าไปเนาะค่ะหอมแดงน่ะออกยอดออกหยังแล้วเด้นั่นน่ะออกหน่อออกหยังหลายแล้วเนาะสำหรับหอมแดง การขายต้นกล้าของเฮาก็ เพิ่นมารับเอาเองเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็คือมารับเอาอยู่ ในสวนของเฮาเองเนาะ กับข้าวเฮาก็ แล้วแล้วเนาะค่ะนี่นะ ถือว่าแล้วแล้วนะก็ พร้อมกินนั่นล่ะนะสำหรับการเฮ็ดกับข้าวของเฮาเนาะ แล้วเฮาก็มาเพาะต้น กล้าเนาะค่ะนี่เฮาสิเพาะต้นส้มโอ ต้นอินทผลัมเนาะค่ะเนาะเพาะไว้ก่อนแหละเพาะเลี้ยงไว้ก่อนเนาะก็ ปรับปรุงเฮ็ดไปเนาะ ปีหน้าปรับปรุงพื้นดินพื้นหยังขึ้นมาอีก พอได้ปลูกนี่เฮาก็จั่งค่อยเอาลงดินเนาะค่ะ สำหรับวิถีชีวิตของบ้านเฮาเนาะเฮ็ดโคกหนองนาที่ Kaikhan Banthung เฮ็ดนี่ล่ะ ก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าอย่างน้อยมันทำให้เรามีอยู่มีกิน อย่างน้อยมันทำให้เรามี ชีวิตที่ไม่ต้องใช้เงินมากมายนะ ก็บ่แม่นว่าบ่ใช้เลยนะเงินน่ะใช้อยู่แต่หั้งใช้น้อยเนาะค่ะเนาะการที่เราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ มันก็ได้ใช้เงินน้อยลงเนาะค่ะเราก็ได้อยู่กับ ธรรมชาตินำแหน่ล่ะได้อยู่บ้านเราเนาะได้อยู่กับ พ่อแม่พี่น้องของเราเนาะสำหรับผู้ใดที่ คิดว่าบ่อยากจะออกไปเฮ็ดงานอยู่ไกลๆน่ะก็คือบ่ บ่อยากไปเป็นลูกจ้างอยู่ในเมืองกรุงจั่งซี้น่ะ เราก็หันมาใช้วิถีชีวิต ของการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้น่ะมันก็พอได้อยู่ได้กินนะ อันนี้ก็ เป็นวิถีชีวิตของไผของมันเนาะค่ะเนาะเราก็บ่ได้ว่านะการไปเฮ็ดงานหาเงินมันก็ดีน่ะบ่แม่นว่าบ่ดีน่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็แล้วแต่ว่าวิถีชีวิตของไผเนาะค่ะเนาะ สำหรับ Kaikhan Banthung เองก็ มาเฮ็ดโคกหนองนานี่ก็ได้สามเดือนกว่าๆแล้วนะได้สามเดือนแล้วล่ะเนี่ยมามื้อนี้นะเราก็ เพาะต้นกล้าของส้มโอแหน่ของอินทผลัมแหน่แล้วก็ ถอนต้นกล้าข้าวขายนำเนาะค่ะ ก็เป็น อีกอาชีพหนึ่งเนาะการเฮ็ดนาก็คือ ขายข้าวนำแหน่ขายต้นกล้านำแหน่เนาะ ก็ แล้วแต่ ผู้ใดสิเฮ็ดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่ได้ขายต้นกล้าดอกเพิ่นก็ เฮ็ดแต่ พอได้ดำของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ของเราน่ะคันมันเหลือเราก็ขายไปเนาะค่ะเนี่ยมัดละสิบบาทเนาะค่ะ ก็มีคนมาเอาซุมื้อแหละเพราะว่าเพิ่นสั่งจองเนาะคนละสองร้อยคนละสามร้อยจั่งซี้นะ เอาจนแบบว่ากล้าเราบ่พอขายน่ะก็คือผู้ใดโทรมา หลังๆก็คือบ่มีให้แล้วเนาะค่ะเพราะว่า มันบ่มีแล้วเนาะกล้ามันเบิดเนาะมันบ่พอขายน่ะ กับข้าวเฮาก็แล้วแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่เฮาพร้อมกินนะเนี่ยเฮาพร้อมกิน สำหรับอยู่บ้านเฮาก็กินพร้อมหน้าพร้อมตาละเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังขึ้นมาน่ะก็กินนำกันเบิดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีหยังก็กินนำกันน่ะ นี่เฮาก็มาเพาะต้นกล้าของเฮาเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาเพาะก็มีส้มโอ มีอินทผลัม แล้วก็มีต้นกระสังเนาะค่ะเนาะที่เฮาเพาะอยู่นี่ล่ะ สำหรับต้นอินทผลัมน่ะ เฮาก็เพาะเมล็ดมันไว้เนาะ เฮาก็ ก็คือมันบ่แม่นต้นที่มาจากเนื้อเยื่อน่ะนะ อันนี้เฮาเพาะเมล็ดเอาเนาะ ก็คือทดลองไปแหละ มันสิได้ผลหรือบ่ได้ผล มันสิออกลูกหรือบ่ออกลูกก็บ่รู้คือกันเนาะ แต่ว่าเฮาก็ทดลองเฮ็ดไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาใช้ชีวิตอยู่นาอีกมื้อนึงเนาะค่ะ พามาเพาะเมล็ดพันธุ์ผัก พามาถอนต้นกล้าเขาขายเนาะค่ะเนาะ ไม่พอขายนะจ๊ะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย